ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนเย็นนี้ผมก็จะมีเมนูนะครับ ที่ผมแวะซื้อ ถ้าดูในคลิปก่อนหน้าผมก็จะ ซื้อนี่มาครับไข่มดแดงนะครับโอ้ได้เยอะจริงดูดิ ครับ เดี๋ยวไปแช่น้ำให้แป้งมันละลายออกนะครับ แล้วก็ เอาแต่ นี่ครับแต่ตัวมันนี่ครับ ไม่ชัด ครับ แล้วก็ มี2เมนูครับ ก้อยไข่มดแดง ปลาส้มที่ผมซื้อมาจากตลาดมีคลิปให้ดูนะครับปลาส้มปลาจ่อม ไส้ปลาทูอะไรนะครับมีแล้วก็ แป้งนมหมูครับลาวนมหมูครับแป้งนมหมูครับ หั่นแล้วก็เอาไปย่างไฟอ่อนๆนะครับมีน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วใช่เลยครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็หั่นแป้งนมหมูนะครับ แป้งนมหมูนี่มันลาวนมหมูในแป้งนมหมูนี่ครับมันอร่อยกว่า แป้งนมวัวนะครับมันจะ ใครเคยได้กินแป้งนมนี่มันจะสุดยอดเลยอาหารครับ ย่างไฟอ่อนๆครับมันจะไม่เหนียวมันจะมันๆอร่อยสุดครับหมักนะครับนี่ผมหมักไว้รอนะครับ หมักน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ถ้ามีเม็ดผักชีใส่เม็ดผักชีด้วยก็ ตำให้ละเอียดนะครับพอดีเลย ไม่รู้ว่ามีเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับหมักเท่าที่มีนะครับ ครับหมักไว้รอนะครับ ครับ ใส่เมื่อกี้ผมดูแล้วพอดีมากินข้าวบ้านยายไม่มีครับไม่มีเม็ดผักชีนะครับใส่รสดีครับ หมักไปหน่อย แล้วก็เกลือครับ เกลือเป็นหลักหน่อย ใส่นี่ครับทีนี้ก็คลุกเลย ใช้มือคลุกเลยนะครับ นี่หมู3ชั้นนะครับ ก็คงไม่กินหมดหรอกครับแต่ว่าก็หมักไว้ก่อนถ้ากินหมดก็ฟิตไว้เหมือนเดิมที่วันหลังก็มากินก็กินได้ทันทีนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของงานนี้ครับ ก้อยไข่มดแดงไปหาเยไข่มดแดงเนี่ยอร่อยแน่นอน ก้อยไข่มดแดงนี่ อร่อยครับ นี่ครับหมักไว้เลย แป้งนมหมูนะครับ ลาวนมหมู หมักไว้เลยครับ หมักให้มันเข้าเนื้อก่อนนะครับ พอดีเพิ่งออกจากฟิตมา ครับหมักไว้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะนี่ครับจะมีไอ ปลาจ่อม กับไอ้นั่นอะ ไส้ปลาทูครับดอง ที่ผมซื้อมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับขอตัวหมักไว้รอก่อนนะครับ ครับระหว่างที่ผมหมัก แป้งนมหมัก แป้งนมไว้นะครับลุงเด่นก็จะมาทำน้ำจิ้มรอเลยครับน้ำจิ้มในพวกนี้มันต้องทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ใช้พริกผงคั่วใหม่ๆนะครับ ใส่ พริกป่นลงไป ง่ายๆครับข้าวคั่วลงไป แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ต้นหอมแค่นะครับ ผงชูรสนะครับใส่ไปหน่อย ครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำมะนาวแค่นั้นจบครับ เปรี้ยวๆ เผ็ดหอมข้าวคั่วนะครับกินกับ แป้งนมสุดยอดครับ ครับอ่ะเดี๋ยวรอผมไปหั่นมะนาวปาดมะนาวแป๊บนึงนะครับครับ ได้มะนาวมานะครับ ใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป เผ็ดๆมัน เน้นข้าวคั่วต้องข้าวคั่วใหม่นะครับหรือว่าพริกต้องพริกใหม่ๆนะครับถ้าพริกเก่านี่มันจะเหม็นหืน มันจะเหม็นกลิ่น ครับ ใส่ไป3 กีบเลย เดี๋ยวผมก็ซอยผักพวกนี้ใส่นะครับรอแป๊บนึงครับ ครับ คนๆนะครับ น้ำจิ้ม จิ้มแจ่วครับกินกับพวกนี้ต้องจิ้มแจ่ว ชิมหน่อยครับ หอมข้าวคั่ว พริกป่น ได้เผ็ดเค็มของน้ำปลาและมะนาวใส่ช่วยเลยครับนี่ครับ ต้นหอมผักชีไปเลยครับ โรยนิดหน่อยแค่นี้นะครับแค่นี้ก็จบแล้วครับ เวลาย่างพวกนั้นมาก็ชิมเลยครับเดี๋ยวรอต่อนะครับ แป้งนมกำลังปิ้งแบบ แซ่บๆเลยครับกำลังพอดีพอดีครับแป้งนมครับ ปิ้งไฟอ่อนๆนะครับ ครับ แป้งนมหมูครับราวนมหมูครับกำลังปิ้งอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เมื่อกี้มันตกชิ้นหนึ่งครับ ถ้าใครเคยกินนี่จะรู้ว่าความอร่อยของไอ้แป้งนมเนี่ยนะครับ มันอร่อยจริงครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูปลาส้มที่ซื้อมาเมื่อเช้านะครับ นี่ครับ ไข่มดแดงนี่ก็เอาไปล้างน้ำนะครับใส่กระชอนล้างให้สะอาดนะครับ ก็รอจะมาก้อยนะครับก้อยไข่มดแดงนะครับ เนื้อยังเหลือเยอะครับแล้วก็นี่ครับผัก สะระแหน่ผักแผ่วแล้วก็ ผักต้นหอมผักชีไปเรื่อยนะครับ
หอมแดง
หอมแดงต้องใส่หอมแดง มะนาวเนาะมะนาวไม่บอ ครับแล้วนี่ไอเป็น ปลาจ่อมนะครับ ที่ผมซื้อมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับแฟนคลับบอกให้กินกับหอมแดง เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ปลาจ่อม ปลาจ่อม นะครับชิมนะครับ ปลาจ่อม ปลาจ่อมแล้วก็ อันนี้ก็เป็นแหนม แหนมที่ถุง30 บาทนะครับ ที่เห็นในคลิปนะครับ30 บาท ครับแล้วก็ ดองโสมเกาหลีนะครับ ยายแกเพิ่งเอาออกจากในตู้มา ผมไม่เคยเห็นหรอกมันอยู่ในตู้เซฟครับเพิ่งออกมาครับเนี่ย ดองมานานกันนะครับเนี่ยตรงเนี้ย โสมมาจากเกาหลีเลยนะครับ จิ้มโสมเกาหลีหน่อย อร่อยเลยครับทีนี้ หอม หอมหอม โสมเกาหลีแท้ครับ ครับ สุกมาชุดหนึ่งแล้วครับอันนี้เป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับนี่ครับ แป้งนมหมูครับ มันอร่อยกว่าเนื้อวัวนะครับมันจะมันกว่า หมูครับกินน้ำจิ้มแจ่ว ย่างอีกหลายเรืออีกหลายเซตครับนี่ ซุปเซิร์ฟครับ ชิมหน่อย ครับ ย่างไฟอ่อนๆ แป้งนมหมูนี่ผม มันหวานแล้วก็มัน เขาเรียกราวนมหมูนะครับทางเหนือเรียกแป้งนมหมู อร่อยจริง ชิมครับ นี่ครับสุดยอดของอาหารครับ ไปเจอที่ไหนใคร พอซื้อก็ซื้อเลยนะครับแป้งนมหมูอร่อยครับ มันก็ไม่มีบ่อยนะครับนานๆมันมีมาทีนะครับ งานพวกนี้ ถึงบางทีไปหาซื้อก็ไม่มีนะครับเพราะต้องรอจังหวะ คือเป็น หมูที่มันคลอดลูกมาแล้วก็ เขาไปฆ่าแม่มันนะครับมันถึงจะได้แป้งนมนี่มานะครับ ถึงเวลาเอามาทำ ก้อยไข่มดแดง
ต้องเอาซ้ำ
มีอันนั้นไปพริกผง
นี่บอเอาสักนี่บอสักนี่ก็
ข้าวคั่วไป
มีแล้วครับมีแล้ว
เอาซ่อน อันนี้
แป้งนมก็เสร็จแล้ว
แจกแจง
ก้อยไข่มดแดง
ใส่เกลือคักหลายเอาไก่มาแกงมันบ่ค่อยอันนั้นเด้ ใส่แต่น้ำปลาแดกก่อน เดี๋ยวอย่าฟ้าว
สุดยอด
ก้อยไข่มดแดงเชฟคนเดิมครับ เชฟคนเราเนี่ยอร่อยวันนั้นลาบเป็ดผมกิน
ตักอร่อยอร่อย
ต้องใส่ปลาร้าด้วย
ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย <laughs> มันจะได้นัวๆลองดูครับ
ใส่เลยอันดับแรกน้ำปลาร้าก่อนเหยาะน้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยอ่ะ ใส่เข้าไป
กลิ่นจะได้ออก ก้อยอีสาน
ครับสูตรอีสานให้แล้ว
เหยาะไปเลย โรยพริกไปเลย
พริกป่น
เห็ดแบบ เรียบๆง่ายๆ
ของยายแล้วของยายเดี๋ยวยายอย่าเผ็ดดิ
ฮะโอ้ยเผ็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยว
เราแบ่งออกนิดหน่อย อ่ะ ปรุงรสต่อ
ผงชูรส
ใส่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลาย ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ตามไปด้วยข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
คั่วไหม้ยิ่งดีจะได้หอมๆ ต้องเร่งเลยเหยาะด้วยมะนาวด้วย
มะนาวทำด้วยมะนาว
หัวมีแต่ไข่บ่มีตัว
ก้อยไข่มดแดงนี่มันต้องสูตรอีสานแท้ๆครับถึงทำถึงจะอร่อย
น้ำปลาร้านี่เอาใส่กิน เดี๋ยวใส่ความเค็มเดี๋ยวต้องใส่น้ำปลาใส่เกลือมัน
ครับ ครับ
สิเป็นผง
นี่ของแท้ นี่
ไม่ต้องเร่งแรงตามด้วยนี่หอมแดง
ไฮไลท์ของงานอันผัก หอมแดง
ผักใบเลื่อย
ชีไปเลย
สะระแหน
สะระแหน่
่ ผักไผ่หรือว่าผักแพรว
ครับผักไผ่
ใบมะกรูดต้นหอม
อ๋อมีใบมะกรูดซอยด้วยครับแล้วก็ต้นหอม
ขาดหอมต้น
จานนี้นี่เท่าไหร่เนี่ย
อะไรไม่ต้องมากมายคนไปเลย
น่ากิน โอ้ยแค่ดูก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปหาวอดก้ามัว
โอ้กินขึ้นเลย มะนาวกับข้าวคั่วบรรเลงกันเลย
มันต้องสูตรนี้แหละ เฮ้ยคนถ่ายภาพก็น้ำตาน้ำลายไหล จอกๆแล้วนี่แม่มันยืนอยู่ข้างบน หอมได้เนาะ ข้าวคั่วใหม่กับพริกใหม่มันหอม
อะไรมากมายชิมก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง ต้องเติมปลาร้าอีกนิดๆเติมพริกอีกหน่อย
เดี๋ยวผมชิมหน่อย ชิมหน่อย อยากกินอย่างนี้มานานแล้วก็แซ่บเลยล่ะ อร่อยแล้วน่ะ เผ็ดอยู่ดิ
เผ็ดตัวก็ต้องทานกันวันนี้
อร่อยแล้วเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย อีกที ผักกันเยอะเลยเนาะ ล้ำเดี๋ยวกินข้าวเหนียวห่อนๆอร่อยอร่อยนะ อยากกินมาเมินแล้ว เชฟเราชิมดูอร่อย อร่อยแล้วอร่อยเนาะเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวห่อนๆแล้วก็ครับ
กันวันนี้ก็เติม กันวันนี้ก็จัง
ครับ
กันผักเผ็ดเหยาะพริกกับแม่แต่ว่าถ้าเค็มเนี่ยก็ต้องเอากินปลาร้าเติมปลาร้า
ครับ ครับ อ๋อครับ
จะเพิ่ม
แล้วก็แป้งนมหมูย่างเดี๋ยวซอยรอกินเลยครับรอชิมเลยนะครับ
พุธกับเสาร์ใส่หยังกัน
อันนี้ก็เสร็จถึงเวลาชิมนะครับ
จันทร์กับพฤหัส
เนื้อย่าง
อังคาร
แฟนคลับลุงเด่นบอกว่าไอ้ปลาจอมนะครับ กินกับหอมแดงนะครับลองชิมดู ชิมคำเดียวครับ แล้วก็ผมไม่ได้ชิมคำเดียวนะครับ
ต้มมากเลยนะลูก
ปลาจอมกับหอมแดงว่ะมาจากโคราชเนาะ แล้วก็กับหอมแดง
นั่ง กินได้อร่อย
ครับ อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
อร่อย ครับ โอเคครับวันนี้ไม่ชิมรอนะครับลุงเด่นยังหิวข้าวแล้วครับเมื่อยแล้วครับไปทำงานกรุงเทพมา2 วันแล้วครับ ขอตัวชิมก่อนนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ
เด้อ
ครับ